นี่คือดาวเคราะห์โลกเมื่อ 4,600 ล้านปีที่แล้ว เมื่อพระเจ้าอย่างผมซูมลงมา ก็จะเห็นสัตว์น้อยใหญ่ต่างๆ นานา แต่ว่าพระเจ้าอย่างผมน่ะเป็นผู้ที่อยู่เหนือทุกสรรพสิ่ง ก็เลยทำได้เพียงแค่เฝ้ามองลงมาจากมุมสูง ลงสู่มุมต่ำ บางครั้งพระเจ้าอย่างผมก็เลย ไม่สามารถสัมผัสได้ถึงมุมมองสามมิติ ว่าภูเขานั้นมันสูงแค่ไหน แต่ด้วยพลังเมี่ยงประเมี่ยงประเฮ้ย แต่ว่าตอนนี้พลังพระเจ้าของผมนั้นอัปเกรดแล้ว ทำให้ผมนั้นสามารถมองโลกในมุมมองที่แตกต่าง จงดูและปลาบปลื้ม จงกดไลค์และกดแชร์ และจงคอมเมนต์ 49 สาธุ และนี่คือพลัง 49 สาธุที่ตื่นขึ้นของผม น้องปูนะมีความสูงด้วย ต้นมะพร้าวก็มีความสูงชายหาดก็มีความสูงหินก็มีความสูงบ้านะน้ำล่ะ น้ำสีน้ำเงินหรือว่าสีฟ้าอะไรสูงกว่า เหมือนว่าสีน้ำเงินจะลึกเนาะใช่ใช่ใช่ ใช่ละยิ่งสีเข้มเนี่ยน้ำยิ่งลึกในกรณีของน้ำนะยิ่งสีฟ้าเนี่ยจะยิ่งสูงไว้เหมือนแบบเป็นน้ำชายหาดอะไรประมาณนี้แล้วก็อันนี้ต้นอะไรเนี่ยฮะต้นมะนาวหรือไงอันนี้จะเป็นภูเขา ดูสิเมื่อก่อนนะจะเห็นแบบภูเขาแบนราบนะแต่ว่าตอนนี้เห็นภูเขาสูงชันแล้วอันนี้เป็นภูเขาหิมะด้วยและนี่คือแร่นะมีปูหันได้ด้วยนะเหมือนไมน์คราฟเลย ใกล้เคียงอยู่นะเนี่ยลองดูซิปล่อยกระต่ายมา ใช่แหละใช่ใช่ปึ๊บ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 แล้วก็นี่ไงปล่อยมนุษย์มาตอนนี้ผมเข้ามาสิงในคนแล้วนะเฮ้ยบ้านะ ได้อยู่นะเนี่ยดูซิว่าผมเนี่ยจะเจอ monster อะไรไหมนี่กระโดดได้ด้วย Minecraft ชัดๆโอ้เฮ้ยอะไรอะอะไรอะไรอะไรนี่คืออะไร อะไรก็ไม่รู้เก็บได้ปะเก็บได้แล้วลองใส่ Alien Buster ดู กด F เพื่อโจมตี Alien Buster ไหนวะ นี่ไงเราโอ้โหโอ้โห สุดยอดไอ้เจ้ากระต่ายน้อยตายซะเถอะเอ้ยไม่โดน เหมือนเปลี่ยนเกมไปเลยอ่ะเป็นเกมแบบ Minecraft แต่ว่ามีระบบอาวุธด้วย Action RPG นี่มันยังไงยิง Alien Buster ไปรัวๆอ่ะเดี๋ยวไปลองดูตัวอื่นกันบ้างทีนี้ผมจะลองสร้างโลกของตัวเองดู ปึ๊บอันนี้จะเป็น ดินธรรมดานะและก็จะมีอันนี้โอ้ภูเขาสูงกว่าแบบชัดเจนเลย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นภูเขาเช่นกัน อ๋อ ภูเขาแต่ละอันความสูงไม่เท่ากันเว้ยปึ๊บอันนี้จะเป็นภูเขาต่ำเอ๊ะเหมือนว่าตอนที่แบบอยู่ในเวอร์ชั่นปกติอะถ้าเกิดว่าผมปล่อยมนุษย์ลงไปบนภูเขาเงี้ยมันจะโดน damage เอาลองดูซิ ถ้าแบบมาอยู่ในมุมมอง3มิติไม่เห็นว่าจะเกิด damage เลยฮัลโหลปั๊บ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 อ๋อยังไม่ได้กด play กด play ปุ๊บ เห็นว่ากระโดดกันโยงโยงโยงเลยกูนึกว่าเล่นเกมซุปเปอร์มาริโอแล้วดูอันนี้จะเป็นแบบภูเขาต่ำจะอยู่ได้ตึ๊บตึ๊บตึ๊บใช่ใช่ใช่ถ้าเป็นภูเขาสูงอะจะอยู่ไม่ได้เว้ยแล้วก็อันนี้จะเป็นดินป่าดินป่าจะสูงกว่านิดนึงแล้วก็อันนี้เป็นทรายหาดนะ ทรายหาดจะต่ำที่สุดส่วนอันนี้จะเป็นกำแพงบ้าอ่ะกำแพงหินทำไมสีแบบนี้อ๋อต้องมองด้านนี้และอะไรคือสีฟ้าๆอาจจะเป็นแบบความไม่เข้ากันของมอดที่ใส่เข้ามาเว้ยใช่ใช่ใช่ถ้าใส่กำแพงแล้วแบบดูไม่รู้เรื่องเลยอันนี้เป็นกำแพงเหล็ก กำแพงไม้ กำแพงปีศาจประมาณนี้ถ้าใส่กำแพงมาจะดูไม่ค่อยรู้เรื่องเว้ยถ้างั้นเอากำแพงออกแล้วกัน โอเคแล้วก็จากนั้นผมจะทำการ โรยเมล็ดเข้าไป นะพอใส่หญ้าเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะแบบเป็นสีเขียวติดพื้นนั่นแหละแล้วถ้าให้เมล็ดแห่งมนต์เสน่ห์ใส่ไปแล้วนะ แล้วไง ไม่เห็นจะมีอะไรเลยใส่ลาวาเข้ามาปรับนานี่ ลาวาแม่งโคตรสูง โอ้ใส่ไฟเข้ามา ปรับ นานี่ <laughs> ไฟแม่งลาบกับพื้นบ้านะน้ำกรดล่ะ ใส่น้ำกรดเข้ามาไม่เห็นจะเกิดอะไรเลย ใส่อันนี้มาแล้วกันน้ำ แผ่นดินไหว ว้าว โอ้หินยกตัวเลยนี่ไงเราถ้าแผ่นดินไหวใส่น้ำอ่ะโอ้ยเฮ้ยสนุกอยู่นะเนี่ย เป็นอะไรที่แบบแตกต่างดีใส่เมล็ดเห็ดเมล็ดลูกกวาดเหมือนว่าจะสูงขึ้นนิดนึงนะมีคริสตัลด้วย ถ้าใส่พวกนี้เข้ามามันก็จะแบบสูงขึ้นใส่อันนี้มาพุ่มผลไม้มีหินด้วยใส่หินมาได้ TNT ใส่เข้ามา TNT แม่งโคตรสูงเอ้ยนี่ไงลำแสง ปิ้วตูดินถึงก็หายนะ มีลำแสงมาแล้วไอ้เจ้ามนุษย์ไม่รอดหรอก ปูล่ะ ข้าคือปู อันนี้ผมเป็นปูแล้วนะเหมือนว่าจะโจมตีไม่ได้อะ มอดอาจจะแบบไม่รองรับกันอาจจะแบบไม่ได้รองรับกันสมบูรณ์แบบอันนี้จะเป็นอุกกาบาตล่วงลงมาฮัลโหลมองไม่ทันเว้ย โบลิ่งนี่ไงเรา เอาไปไหนแล้ววะโบลิ่งปล่อยโบลิ่งมาโอ้โหสุดยอดโบลิ่งแม่งอย่างสมจริงนะดูสิ น่าลูกกลมเชียวปับปับปับระเบิดปรมาณู ฟิวโอ้มโอ้ ดูไฟตูมมังกรตัวอย่างใหญ่ฮะมาแล้วโว้ดูสิมังกรเอ๊ะผมเล่นเป็นมังกรได้ไหมนะได้ปะ ชึบเล่นเป็นมังกรไม่ได้โอเคตอนนี้สร้างเกาะใหม่แล้วแล้วก็ ใส่พุ่มไปเล่นเป็นผู้กล้าปราบมังกรดีกว่า ผู้กล้าเผ่ามนุษย์ อยู่ไหนวะ เอา อย่างได้อะกูยังไม่ได้บังคับเลย ใส่ชุดไปเลยเดือดเดือดไม่ดู stat แล้วอุ้ยมีดาบด้วยเอาเป็นนี่แล้วกัน คาถานางไม้แล้วก็จี กด F เพื่อโจมตีเอาแหละนี่คือพลังอุ้ยมังกรแม่งยังเถื่อนพลังของคาถานางไม้ ยิงไปแล้วนะ ยิงไปแล้วแล้วไง ไหนวะอยู่ไหน อุ้ยอะไรมีไอเทมไม่เก็บด้วย <laughs> นี่ไง เป็นไงล่ะไอ้เจ้ามังกรลายมานี่มา เรียบร้อยนะผมปราบมังกรได้ สร้างโลกอีกรอบหนึ่งนะปึ๊บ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 ใส่เขียวๆเข้ามาแล้วก็จากนั้นใส่แร่ปั๊บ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 ใส่ของกิน โอเค แล้วก็จากนั้นเดี๋ยวผมจะให้2เผ่าแล้วกันเนาะนั่นก็คือเผ่ามนุษย์ปั๊บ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 อยู่ด้านนู้นไปแล้วก็อีกด้านหนึ่งเผ่าเอลนะ โอเค จากนั้นมาดูกันที่รถถังกันดีกว่าใส่รถถังเข้ามาเอ๊ะใส่มาหรือยัง เมื่อกี้ใส่ใครเข้าไปเหมือนจะใส่เอลนะตอนนี้ผมใส่รถถังมาแล้วแล้วก็จากนั้นจะทำการสิงรถถัง กด G อันนี้คือผมเนี่ยสิงรถถังแล้วนะใช่ปะ ใช่ไหมไม่ใช่สิงรถถังเรียบร้อยนะดูไอ้เผาเอลเจอปืนใหญ่ของรถถังหน่อย กด F ปิ้ว ยิงไปแล้วนะปิ้วยิงไปแล้วนะจริงๆแต่ว่าแบบมองกระสุนไม่ทัน นี่ไง น่าเห็นว่าเมื่อกี้มองทันปะ น่า เป็นไงเอ้ารถถังแม่งยังเถื่อนนะแต่ว่าแบบมันจะควบคุมทิศทางยากอะ ยากมาก รถถังลงน้ำได้ด้วยไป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  ขึ้นไปที่หมู่บ้านเอลขึ้นเร็ว เนี่ยขึ้นมาเรียบร้อยนะ ยิงมันยิงมันรถถังกระโดดได้นะแต่ว่าแบบเป็นการกระโดดที่ต่ำมากควบคุมยากอยู่แล้วก็ปล่อยก็อตซิล่ามาแล้วกันอาชู ก็อตซิล่าโอ้โหก็อตซิล่าแม่งยังเถื่อนนะจังหวะนี้ก็อตซิล่าแบบยิงพลังมารัวๆก็อตซิล่าบอกไม่ไหวจะเคลียร์อ่อนเพลียขอยิงลำแสงนะจ๊ะ เมื่อก็อตซิล่าบุกทำให้ผู้กล้าเกิดนะผู้กล้าคนนั้นนั่นก็คือไอคนนี้ละกัน เฮ้ยเร็วผู้กล้านั้นก็ต้องแบบมีชุดดีๆหน่อย ผู้กล้านั้นจะต้องถือ rocket launcher นะกด G มาเรียบร้อยนะ ผมนั้นคือผู้กล้า ปิ้ววิวเอ๊ะไม่ใช่ ไม่ได้บังคับผู้กล้าเหรอกู ผู้กล้ามันอยู่ข้างหน้านี่ โอ้ผู้กล้าแบบยิงกระสุนใส่ก็อตซิล่าไปรัวๆนะเหมือนว่าตอนนี้ผมจะสิงชาวบ้านธรรมดานะเอาถือว่าแบบสวมจิตวิญญาณนักข่าวนะท่านผู้กล้าครับรอผมด้วยมาแล้วมาแล้ว ตามผู้กล้ามาแล้วผู้กล้าเหมือนว่าแบบจะกระเด็นขึ้นภูเขาไปแล้วก็อตซิล่าแม่งอย่างเดือนจังหวะนี้นะรถถังปะทะก็อตซิล่าและรถถังยังไม่แตกก็อตซิล่าบอกมึงเหิมเกินไปแล้วนะส่วนผมก็ค่อยๆกระดึบมาแล้วโอ้โหดูผู้กล้านะยิง RPG ใส่รัวๆผู้กล้าบอก ลงทะเลมึงไปก็อตซิล่าบอกกูไม่กลัว ทีนี้ลองใส่เครื่องบินมาดู เครื่องบินแบบมันจะบินอยู่เหนืออาณาจักรแล้วเดี๋ยวตัวนี้มาอย่างไงฮัลโหล เฮ้ยอะไรอ่ะ ผมใส่มาตอนไหนวะไม่รู้ว่าผมใส่มาหรือว่าแบบเป็นอุปกรณ์ของไอ้พวกเอลก็ไม่รู้แล้วดูดิเครื่องบินแบบบินว่อนสวยงามอันนี้จะเป็นบ้านของพวกเอลปล่อยก็อตซิล่ามันไป อย่าไปยุ่งกับมันกิโดล่าใส่เข้ามานะเป็นมังกรหลายหัวแล้วแตกไปฮัลโหลก็อตซิล่ามึงก็เถื่อนเกินแล้วนี่นะเป็นกิโดล่านะเอายังไม่แตกนี่หว่าแล้วก็อันนี้มาเลยก็อตซิล่าเหล็กไหลว้าวก็อตซิล่าเหล็กไหลจะเป็นตัวสีเหลืองแล้วก็มีเหล็กนะแล้วก็อันนี้มาลาดอนหรือเปล่าไม่แน่ใจเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ค้างคาวเหรอ ไม่ลาดอนก็เลดอนนะไม่รู้เหมือนกันจังหวะนี้ไคจูสู้กันนะส่งคองมาโอ้ยคองแม่งตัวอย่างเล็กที่ดินแดนนี้แม่งโคตรเถื่อนไคจูเต็มไปหมดเลย ขนาดแบบมีเครื่องบินนะเนี่ยโอ้ยล้มไปแล้วล้มไปแล้วล้มไปแล้วโอ้ยโอ้ยลุกขึ้นนี่ลุกขึ้นเจ้ามังกรสู้เขาก็อตซิล่าแม่งเถื่อนจริงว่ายืนหนึ่งเลยดาบคริสตัลใส่มาเลยส่งมารัวๆสู้กับก็อตซิล่ามาดูซิว่าดาบหรือว่าก็อตซิล่าใครจะชนะนะเหมือนว่าจังหวะนี้ดาบจะวิ่งหนีกระจุยกระจาย ดาบไม่น่าจะสู้ได้นะแล้วดูโอ้โหเฮ้ยมีปืนด้วยว่ะ ก็อตซิล่าเหล็กไหล ส่วนก็อตซิล่าธรรมดานั้นแบบเหมือนว่าจะติด buff แล้วเนี่ยตัวแบบเป็นสีฟ้าส่วนมังกรก็แบบพังงาดอยู่นะระเบิดซาบอม โอ้มก็อตซิล่ารอดไหมยังรอดอีกเหรอวะเนี่ยบึ้มได้ทั้งโลกใส่ก็อตซิล่ามา ตูมมึงยังรอดอีกเหรอ สุดยอดไปเลย ก็อตซิล่าแม่งโคตรถึกนะระเบิดปฏิสสาร ปล่อยมาแล้วนะ โอ้ ดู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 หายไปเลยทั้งเกาะนี่ไงเรา มันจะเป็นระเบิดที่แบบดูดให้หายเกลี้ยงเลยอะ คล้ายๆกับหลุมดำเลยเนาะ แต่ว่ามันเป็นระเบิดปฏิสสารอันนี้คือแบบผมกดปล่อยเมฆมาแล้วนะ แต่ว่าแบบมองไม่เห็นก้อนเมฆแต่ว่าเห็นฝนอยู่โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนนะชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม